สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Afterwork Podcast นะครับ คือผมได้มีโอกาสซื้อหนังสือ How to Live a Good Life ของพี่เอ๋นิ้วกลมมานะครับ และผมได้มีโอกาสพูดคุยและพบกับพี่เอ๋นิ้วกลมในงานสัปดาห์หนังสือที่ผ่านมาด้วยนะครับ และผมได้กลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้จนจบ ผมอยากจะขอแนะนำเลยว่าเป็นหนังสือที่ดีของปีนี้อีกเล่มหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้ออ่านกันได้เลยนะครับ และในวันนี้ผมจึงอยากจะขอเล่าบางตอนบางส่วนของเล่มนี้ ที่อยากจะแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนดังนี้ครับ ความหมายของชีวิตมีผลต่อความสุขไหมครับ เป็นคำถามที่พี่เอ๋นิ้วกลมได้ถามกับอาจารย์ วินโฮเวนในมหาวิทยาลัย ลีลัสมุส เมืองรอตเทอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ ตอนที่ไปทำรายการเพื่อชีวิต เพื่อนๆมีคำตอบกับคำถามนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ อาจารย์ได้ตอบแบบนี้ครับ คนเราอาจจะเกิดมาเพื่อทำสิ่งต่างๆ เพื่อคนอื่น หรือตนเอง เกิดมาเพื่อเขียนหนังสือ เกิดมาเพื่อดูแลลูก เกิดมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ถึงแม้ว่าบางคนจะนึกไม่ออก ก็มีความสุขได้พอๆกันครับ คือเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องมีคำตอบเหล่านี้ครับ ลองดูอย่างพวกเด็กๆสิครับ เขามีความสุขที่ได้เล่นอย่างสนุกสนาน โดยไม่ต้องมานั่งคิดว่าเกิดมาทำไม เด็กๆสามารถมีความสุขได้ โดยไม่ต้องตอบว่าคำถามเหล่านี้ หรือมีความสุขได้โดยไม่ต้องรู้คำตอบครับ พอผมได้อ่านหนังสือประโยคนี้ จึงได้ฉุกคิดขึ้นมาว่า บางทีเรา ไม่ต้องมีเหตุผลไปซะทุกอย่างในการทำอะไรก็ได้นะครับ บางครั้งความสุขสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆ โดยที่เรามีความสุข ที่ได้ทำบางสิ่งได้ทำมันอย่างมีความสุข ก็โอเคมากแล้วครับ อาจารย์ได้พูดต่อว่า ผมคิดว่าเรามีชีวิตอยู่ ได้ แม้ไม่รู้ว่าความหมายของมันคืออะไรครับ เหมือนกับสัตว์ทั้งหลายมันมีชีวิตมีความสุข โดยที่ไม่สนใจเรื่องความหมายของชีวิตอะไรให้มันวุ่นวาย บรรพบุรุษของเราก็เช่นกันครับ บางทีเขาก็อาจจะไม่เคยตั้งคำถามเหล่านี้ ยุคสมัยเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้เราคิดเยอะเกินไป ส่วนตัวผมคิดว่าเราต้องจัดสมดุลให้ balance กันทั้งสองอย่างนะครับ การที่เรามีเหตุผลหรือความหมายของการมีชีวิตอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะสิ่งนี้เป็นเสมือนเข็มทิศของชีวิตเราครับ ที่จะนำทางให้เรา ดำเนินชีวิตไปอย่างได้มีความหมายและเป้าหมายครับ แต่ในระหว่างทางการเดินทางไปตามแผนที่ของชีวิตเราได้วางไว้ ก็ต้องมีความยืดหยุ่นของชีวิตเหมือนกันนะครับ บางครั้งเราอาจจะต้องนอกแผนบ้าง เดินออกจากเส้นทางหลักบ้างครับ เพราะการที่เราไม่ยึดติดกับเป้าหมายของชีวิตบ้าง มันก็จะคือสีสันและความสุขอีกหนึ่งรสชาติของชีวิตครับ เพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่า ในระหว่างทางการเดินทางเส้นทางของชีวิต เราสามารถมีความสุขในระหว่างทางได้ครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดหมายหรือไม่ถึงก็ตามครับ ที่ได้กล่าวมาขั้นต้นนี้คือหัวเรื่องของนิกเซน เป็นแนวคิดของชาวเนเธอร์แลนด์นะครับ ผมขอเล่าต่อโดยการตั้งคำถามเดียวกับพี่เอ แบบนี้ครับ ทำไมเราต้องให้โอกาสตัวเองกับการล้มลุกคลุกคลานในเรื่องต่างๆของชีวิตครับ เพื่อนๆคิดว่าเราควรมีพื้นที่และโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองแบบนี้ไหมครับ คำตอบก็คือ เพราะเหตุผลของมันหอมหวานและคุ้มค่าครับ เพราะมันคือการกลั่นกรองจนได้คำตอบกับตัวเองว่า ฉันยังมีชีวิตแบบไหน ฉันเป็นใคร ฉันชอบทำอะไร ฉันอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคนแบบไหน หรือจนกระทั่งได้คำตอบคำถามว่า ฉันเกิดมาทำไมครับ หากคำตอบเหล่านี้มันชัดเจนในใจ เราก็จะพบรูปแบบชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเราครับ ซึ่งไม่ต้องมีแบบแผนตามใคร เป็นแบบของเราเองครับ ไม่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ความสำเร็จมาตรฐานที่เราจะต้องมีอะไรบ้าง ถึงจะเรียกว่าคือผู้ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ต้องทันสมัย แต่มีหัวใจที่มั่นคงครับ ท้ายที่สุดแล้ว ความสุขก็คือการได้มีชีวิตในแบบที่เหมาะสมกับเราครับ ประเด็นสำคัญก็คือเราได้มีเวลาที่จะเรียนรู้ตัวเองครับ เราได้ให้เวลา มีพลังงานและความทุ่มเทกับการทดลองเพื่อค้นหาคำตอบว่า ฉันเหมาะสมกับอะไร และมันก็จะเป็นชีวิตที่มีคุณค่าและคุ้มค่าที่เราหามันเจอครับ บางครั้งความสุขมันเกิดขึ้นในระหว่างทางที่เราได้ค้นหาและผจญภัยนี่แหละครับ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆค้นหามันเจอนะครับ และอีกหนึ่งแนวคิดที่ผมคิดว่าอยากจะแชร์ในวันนี้ก็คือ ซิสุครับ เป็นแนวคิดของชาวฟินแลนด์ครับ นิยามของซิสุ แนวคิดกว้างๆของความมานะอุตสาหะครับ หรือมุ่งมั่นอะไรประมาณนี้ครับ จากหนังสือ Finding Sisu ของคุณคัตยะ ปันซาพูดถึงซิสุว่า เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่เรื่องของความเครียดเวลาเจออุปสรรคนะครับ แต่ทนได้ หมายความว่าทนเพื่อมุ่งมั่นทำต่อไป แม้ดูเหมือนว่ามันจะสำเร็จได้ยากครับ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ไม่ได้สนใจว่าผลลัพธ์จะสำเร็จหรือไม่ มากเท่ากับสนใจว่าเรายังเดินหน้าทำมันต่อไหมครับ ทำให้ผมนึกถึงตอนวิ่งมาราธอนแรกเลยนะครับ หรือในระยะวิ่ง 42.195 กิโลเมตร ในกลางเดือนที่ผ่านมานี้ครับ ในกิโลที่ 30 ถึง 35 ผมได้เกิดอาการตะคริวกินครับ ที่หลังและขาอย่างหนักมาก จนวิ่งต่อไม่ไหว และยังเหลือระยะทางอีก 7 กิโลเมตรกว่าๆสภาพร่างกายที่เจ็บ ซึ่งเป็นระยะทางที่ยากมากๆครับสำหรับในตอนนั้น ถ้าเป็นระยะทางตอนซ้อม 7 กิโลก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่เลย แต่เมื่อมันอยู่ตอนที่วิ่งในระยะทางมาราธอนที่ร่างกายล้ามากๆแล้วครับ ล้ามามากกว่า 30 กิโลเหลืออีก 7 กิโลดูเหมือนว่ามันจะไกลมากๆสำหรับในตอนนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ครับ คิดแต่ว่าเราต้องไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ เราอุตส่าห์ซ้อมมาขนาดนี้แล้ว จากสภาพปอดที่ติดโควิดลงปอดและวิ่งในปีแรกด้วย เราจะต้องไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ ถึงแม้ว่าเราจะเดินไปก็ตาม ผมได้เดินต่อและนวดยาไปตลอดเส้นทางครับ จนกระทั่งร่างกายกลับพอวิ่งเบาๆได้ในเพจ8กลางๆ จนสามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้สำเร็จครับ ด้วยเวลาในมาราธอนแรก 5 ชั่วโมง 35 นาทีครับ อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นซิสุของผมอันหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเราต่างคนก็สามารถมีซิสุในรูปแบบของเป้าหมายของแต่ละคนได้ครับ สุดท้ายปลายทางไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ เราควรภูมิใจและมีความสุขในความมุ่งมั่นและความมานะของเราด้วยนะครับ ผมหวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ และท้ายนี้ขอขอบคุณหนังสือดีๆจากพี่เอ๋นิ้วกลมมากๆครับ ที่ส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้พวกเรานักอ่าน เราจะติดตามผลงานต่อไปนะครับ ท้ายนี้สำหรับตัวผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันถึงตอนนี้ด้วยนะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่ง อ่านหนังสือ หรือสาระดีๆในชีวิตประจำวันนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ